ตันตะดานตะดานชาน่ามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาอาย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 าสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิเศษหน่อยเริ่มต้นด้วยการเปิดเกมมาเลย <laughs> วันนี้เราจะมาเป็นผู้จัดการสวนสัตว์กันนะ โอเคชาน่าเตรียมจอยไว้ในมือละ พร้อมแล้วชาน่า มี grizzly มีปลาฉลามไหมอยากรู้เหมือนกัน เขาก็อยากรู้เหมือนกัน เอาก่อนอื่นเลย แถวนี้มีสัตว์ไม่ค่อยเยอะลูกค้า complain มา ที่นี่ไม่มีอะไรเลยจริง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขอขอดู อ๋อ นี่ต้องสร้างแบบที่อยู่อาศัยสัตว์ก่อนใช่ไหม ให้ทายว่าสัตว์ที่ชาน่าชอบที่สุดคืออะไร red panda น่ารักดี พญานาค แพนด้าส้ม หมีดำ ช้าง หมา หมีอะเปล่า แพนด้า มังกร ก็อดซิลล่า คำตอบก็คือหมีขั้วโลก ใครๆก็ชอบหมีกันทั้งนั้นแหละ เพราะว่าขนมันนุ่มน่ากอดดีถึงมันจะน่ากลัวก็เถอะ น้องปุยฝ้ายละหนึ่ง เอ้ยมาแล้ว โอ้โห ขนมาทางอากาศ สุดยอด มาละอีกตัว โอเค เยี่ยม ไปจะไปให้อาหารน้อง ไปให้อาหารน้อง อาโกดอาโกดโอเค กดแล้ว แล้วก็ให้อาหารอ่ะฮะ ให้อาหาร นี่ อ่า ให้แล้วงำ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 ตัวนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเหรอ ภาษาอังกฤษเรียกแอนเทโลปแล้วภาษาไทยคืออะไรอ่ะ นี่ เอาพาชมสวนสัตว์ให้ดูนะ สวนสัตว์ถึงจะเล็ก สวนสัตว์ถึงจะเล็กแค่นิดเดียวแต่ <laughs> โผล่มาได้ไงอ่ะ นี่เดี๋ยวพาชมรอบสวนสัตว์ให้ดูเออ <laughs> มาดูงูมาดูงู โอ้ยมาดูแค่สองคนเอง ไหนชาน่าอยากให้อาหารงูอ่ะ ให้อาหารโดยการผลักคนที่มาดูเป็นอาหาร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ชาน่าโอเคแล้วก็ เอาน้องอันปาก้า ได้เวลาแล้วอันปาก้าตัวนี้น่ารักจังเลย แก้มแดงๆว้าวไม่มีตังค์แล้วเออเออใช้ใช้เยอะเกินไม่ได้ดู เออ ไม่มีตังค์แล้ว เอาน้องมาลงโดยที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยของจริง อ่ะเรียกอันนั้นมาดีกว่า เรียกรถมาดีกว่า สวนสัตว์ถึงจะเล็กแค่นิดเดียวแต่ <laughs> อยู่ไหนเอาหายฮะ <laughs> ไปอยู่ตรงนั้นได้ไง แล้วจะขึ้นยังไง ขึ้นยัง เนี่ยเหรอ วู วู จะบ้าเหรอ จะบ้า มินนี่โอเคแต่อีซี่ไม่โอเคอะ อะเขาดมกันแล้วอ้าวแล้วก็เดินผ่านไป อ่า เดี๋ยวอยู่ๆกันไปก็ชอบหน้ากันเองแหละเออพัมกินโตแล้ว ตอนมาตรงนี้ครั้งแรกยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เลยทุกคนจำได้ใช่ไหมน้องโตแล้วนะ จิงโจ้กินกล้วยปกติจิงโจ้กินกล้วยไหมอ่ะ ทำไมชาน่ารู้สึกว่าจิงโจ้ก็กินอะไรไปหมดเลยเคยเห็นคลิปที่จิงโจ้ท้าดวลคนไหม
ยกที่หนึ่ง
เฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ยเห็นนะทะเลาะกันเหรอได้เวลาอันนี้ละจ้างคนมาทำงานให้เราละ อยู่ประมาณนี้ก็น่าจะโอเค โอเค สุดยอดจริงๆมันทำไมมันใช้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ประมาณนี้ ชาน่าใช้เงินได้คุ้มค่ารู้สึกว่าสวนสัตว์ใหญ่มากๆละอ้านี่ไงทำงานอยู่อ้า เขาไม่เข้าไปเก็บข้างในแฮะ อ๋อแสดงว่าหน้าที่เก็บอึก็เป็นหน้าที่เราอยู่ดีอย่างนี้เหรอ อัลปาก้า ครั้งต่อไปอยากได้ยีราฟแล้วก็มีหมีด้วยแล้วก็อาจากัวใช่จากัว Let's go ไหนอะจากัวเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เออ โอเคปีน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 มาแล้วอึให้เก็บเยอะกว่านี้ ว้ามีความสุขเห็นเธอมีความสุขฉันก็มีความสุข นี่น้องจะมาฝนเล็บ โอ้โห ไม่ได้ฝนเล็บเหรออ๋อนี่ไงฝนเล็บ ว้าว ฉันน่าก็ทำได้อย่างนั้นอย่างนี้นี่ นี่ ชาน่า ยังไม่ระเบิดยังไม่ระเบิดจบแค่นี้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีครั้งหน้าหรือเปล่าถ้ามีครั้งหน้าก็อยากลองสร้างสวนสัตว์ให้ยีราฟกับกับหมีจังเลยถ้าให้ดีอยากได้หมีขั้วโลกด้วย อ่ะวันนี้ก็เป็นไลฟ์สบายๆได้ทำสิ่งที่อยากทำละแล้วเจอกันนะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณที่มานะวันนี้ อืมบ๊ายบาย